ครับก็ขอสวัสดีครับทุกท่านทุกๆคนนะครับ ผมวิทย์นะครับจากช่อง YouTube โฮม สตูดิโอ เรคคอร์ด ในช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแกะกล่องรีวิวทดสอบการบินโดรน DJI Mavic Mini ใน part ที่ สาม อี พี ที่ ห้า นะครับ กับแอป Litchi นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาทำภารกิจบินในโหมด Panorama นะครับ Panorama นั้นก็มีการถ่ายอยู่แบบสองแบบนะครับ ก่อนอื่นแรกนั้นก็เข้าไปที่ เอฟ พี วี เหมือนเดิมนะครับ ก็เข้าไปตัวที่ ห้า คำว่า Pano หรือ Panorama นะครับ ทางด้านซ้ายมือครับก็จะเห็นเป็นรูปโลกนะครับ แล้วก็เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ ก็อย่างนี้ครับ ก็มีการถ่ายอยู่สองแบบนะครับ นี่นะครับ รูปโลกนะครับ ก็เป็นการถ่าย auto pano โดยอัตโนมัตินะครับ ก็เราก็ออกก่อนนะครับ อันที่สองนะครับ นี่ครับ Panorama Setting นะครับ ก็ลักษณะนี้นะครับผมก็จะปรับตั้งค่านะครับ วีดครับ ผมก็ปรับเป็น ลองปรับเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศานะครับ นี่นะครับ ต่อไปเป็นคอลัมน์นะครับ ก็ลองปรับดูนะครับ เอาสักสี่นะครับ High นะครับ ปกติเป็นหนึ่งร้อยสิบองศานะครับ ก็ปรับเอานะครับ เอาสักเจ็ดสิบลองดูนะครับ ต่อไปเป็นโลนะครับ มีตั้งแต่หนึ่งนะครับ จนถึงสิบเอ็ด อ้าวเอาสี่นะครับ ต่อไปเป็น Nearest นะครับ ก็ ปรับนะครับ อันนี้ไม่ขึ้นนะครับ ต่อไปเป็น Grid Pattern นะครับ ก็จะมี Linear นะครับ คือก็คือภาพเป็นแนวตรงนะครับ Spherical นะครับ ก็จะเป็นภาพแนวโค้งนะครับ ผมเลือกเป็น Spherical นะครับ ภาพแนวโค้งหรือเป็นวงกลมนะครับ ต่อไปเป็น D-Day นะครับ ก็ปรับเอานะครับ ลองปรับดูนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เรายังไม่สตาร์ทนะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้เอาเครื่องขึ้นนะครับ ก็กดออกก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะเอาเครื่องขึ้นนะครับ ก็กลับมาที่ เอฟ พี วี เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ก็จะ Take off ขึ้นเลยนะครับ Take off ขึ้นเลย ก็จะขึ้นความสูงนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยสะพานนะครับ ขึ้นไปแล้ว ยี่สิบห้าเมตร เราจะเอาสักห้าสิบเมตรนะครับ ในการถ่ายภาพพาโนรามานะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ห้าสิบเมตรนะครับ ต่อไปก็เข้าไปที่ เอฟ พี วี แล้วก็พาโนรามานะครับ นี่นะครับ ผมก็อยู่จุดนี้นะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยสะพานนะครับ โดรนขึ้นไปแล้ว ห้าสิบเมตรนะครับ ต่อไปก็ จะ อ้าว ลืมนะครับ ผิดนะครับ ต้องมาที่ Panorama นะครับ Track หรือ Active Tab ยังไม่ถึงนะครับ ก็เลือก Panorama นะครับ ต่อไปก็จะเลือกที่รูปโลกนะครับ เป็นการถ่ายภาพ Panorama แบบ auto นะครับ เลือกเลยนะครับ อ่ากด Go เลยนะครับ อ่าโดรนก็จะถ่ายภาพให้โดยอัตโนมัติ ยี่สิบสอง ภาพนะครับ ก็ปล่อยให้เขาถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ก็ถ่ายภาพพาโนรามาแบบ auto เรียบร้อยนะครับ ในรูปแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ในรูปแบบรูปโลกนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะถ่ายอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่ได้ตั้งค่าไว้เมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะ ผมก็จะบินไปที่กลางห้วยสะพานเลยนะครับ ก็เข้ามาที่ เอฟ พี วี นะครับ แล้วก็โดรนก็บินไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเข้า เอฟ พี วี เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ Panorama แล้วก็ถ่ายตัวที่สองต่อเลยนะครับ นี่ครับ ที่ผมตั้งค่าไว้เมื่อกี้นี้ครับ ก็จะสตาร์ทเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ อ่า เขาก็จะถ่ายให้ Panorama สิบหก รูปนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ ในโหมดนี้นะครับ ครับ หลังจากถ่ายเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะกลับมาเลยนะครับ Return to Home กลับมาเลยนะครับ ครับก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็โดรนก็จะจอดลงนะครับ ครับก็เป็นการเสร็จ สิ้นภารกิจเรียบร้อยนะครับ ในการบินในโหมด พาโนรามานะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเอานำรูปตรงนี้นะครับ เข้าไป ตัดต่อ แต่งเพิ่มเติมนะครับ ใน โปรแกรมในแอปต่างๆนะครับ ดูซิว่าภาพมันจะออกมายังไงนะครับ เราก็จะ ไปรับชมกันเลยนะครับ ครับผม
ครับผมหลังจากที่ได้ถ่ายภาพพาโนรามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะเข้ามาที่ แอปนี้นะครับ นี่นะครับ ผมใช้ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเข้าไปที่ Google Photo นะครับ แล้วก็เลือกรูปภาพนะครับ ที่ถ่ายไว้จำนวน ยี่สิบสอง ภาพนะครับ ก็ เลือกนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นก็ จะโหลดให้โดยอัตโนมัตินะครับ ครับหลังจากโหลดเสร็จนะครับ ก็จะได้ภาพพาโนรามาสองภาพนะครับ หลังจากที่ถ่ายไว้ ยี่สิบสอง ภาพนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ดูตัวอย่างนะครับ ภาพสองภาพนะครับ ครับนี่คือภาพแรกนะครับที่ถ่ายไว้นะครับ ภาพที่สองนะครับ ก็เป็นลักษณะโค้งแบบนี้นะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับ ผมก็เข้ามาที่แอปนี้นะครับ ในการช่วยเสริมนะครับ ก็เลือกรูปภาพ ที่สองนะครับ เพื่อนำภาพ นี้มาทำเป็นรูปแนวทรงกลมนะครับ ก็ได้ลักษณะนี้นะครับ ก็เลือกนะครับ แนวเดี่ยวนะครับ ก็เลือกการหมุนนะครับ แล้วก็ซูมออกซูมเข้านะครับ แล้วแต่จะปรับนะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ หลังจากนั้นได้ภาพแล้วก็เซฟไว้ที่ไลฟ์ของเรานะครับ แล้วก็นำรูปออกมานะครับ ก็ได้ภาพอย่างนี้นะครับ ภาพที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นพาโนรามารูปแบบที่สองนะครับ ที่บินไปถ่ายกลางน้ำนะครับ ก็ได้ลักษณะนี้นะครับจำนวน สิบหก ภาพนะครับ ก็เป็นแนวทรงกลมแบบนี้นะครับทำแบบเดียวกันกับอันที่หนึ่งนะครับ ครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมจงติดตาม รับชม ใน อี พี ต่อไปนะครับ